สวัสดีครับ สวัสดีเพื่อนๆ แล้วก็พี่ๆ ที่รักทุกท่านนะครับ ก็มาพบกับหน่อยอีกครั้งนะครับ ตอนนี้หน่อยอยู่ที่ห้องส่งมอบรถใหม่นะครับ ที่โชว์รูม Mazda พระนครสาขาเกษตรนวมินทร์นะครับ ก็วันนี้หน่อยจะพามาชมรถยนต์อีกรุ่นหนึ่งนะครับ ที่เรียกว่าฮอตมากแล้วก็ทำยอดขายทะลุ สองพัน กว่าคันไปแล้วนะครับ แต่วันนี้รุ่นที่หน่อยจะพามาชมเนี่ยจะเป็นรุ่นที่หายากหาดูยากมากนั่นก็คือ All New CX-30 นะครับ รุ่นเริ่มต้นนั่นเองนะครับ มาดูว่ารุ่นนี้มีอะไรที่แตกต่างจากรุ่นอื่นบ้างนะครับ ตามหน่อยมาเลยครับ ตอนนี้หน่อยอยู่กับรถยนต์ All New Mazda CX-30 นะครับ รุ่นเริ่มต้นนะครับ สีเทาแมชชีนเกรย์นะครับ จอดอยู่ในห้องส่งมอบนะครับ ที่โชว์รูม Mazda พระนครสาขาเกษตรนวมินทร์นะครับ คลิปนี้หน่อยเออถ่ายด้วยกล้องของมือถือนะครับ ภาพและเสียงอาจจะไม่ได้คมชัดเหมือนกับอุปกรณ์ที่ใช้ถ่ายทำวิดีโอแบบมืออาชีพนะครับผม แต่ในวันนี้หน่อยจะมาแนะนำนะครับอุปกรณ์หรือว่า สิ่งที่แตกต่างนะครับในรถยนต์รุ่นเริ่มต้นกับรุ่นรองท็อปและก็รุ่นท็อปนะครับ ว่าด้วยราคาเปิดตัว เก้าแสนแปดหมื่นเก้าพัน บาทมีอะไรแตกต่าง กันบ้างนะครับ เดี๋ยวมาเริ่มต้นที่ระบบไฟหน้านะครับ ในรุ่นเริ่มต้นระบบไฟหน้าจะเป็นแบบ แอล อี ดี Projector Lens นะครับผม แต่ว่าในรุ่นนี้ไม่ได้มีไฟส่องสว่างกลางวัน หรือที่เรียกว่าไฟ Daytime มาให้นะครับ แต่ว่าในส่วนนี้จะมีไฟเลี้ยวนะครับที่เป็นหลอด แอล อี ดี Tube นะฮะมาให้ด้วยนะครับ ในส่วนของกระจังหน้ารุ่นนี้เป็นกระจังหน้าสีดำนะครับ ออกประมาณเป็นสีดำด้านนะครับ ไม่ได้เป็นสีดำเป็น no black นะครับ เหมือนกับรุ่นรุ่นท็อปนะครับ แต่ว่าในรุ่นนี้ก็เรียกว่าทำความสะอาดง่ายนะครับ หรือว่าถ้าเพื่อนๆท่านใดจะไปเปลี่ยนสีหรือไปพ่นสีก็สามารถทำได้นะครับผม เรามาดูในส่วนของ ล้อนะครับ ในรุ่นนี้เป็นล้ออัลลอยนะครับ ขนาด สิบหก นะครับ แล้วก็ให้ยางมาให้นะครับ ยางในรุ่นนี้จะเป็นโยโกฮาม่านะครับ ซึ่งถ้าดูจากผิวเผินดูแบบห่างๆแล้วเนี่ยนะครับ ในในล้อขอบ สิบหก เนี่ยอาจจะไม่ได้แตกต่างกับรุ่นรองท็อปสักเท่าไหร่นะครับผม แต่ว่ารุ่นนี้ก็จะให้หน้ายางหรือว่าแก้มยางที่หนาขึ้นนะครับ ก็จะให้ในเรื่องของความนุ่มนวลมากขึ้นด้วยนะครับผม กระจก มองข้างนะครับจะเป็นแบบไฟฟ้านะครับ ปรับจากด้านในนะครับ แล้วก็จะมีหลอดไฟเลี้ยวนะครับ ที่เป็น แอล อี ดี Tube นะฮะอยู่ด้าน ใต้ให้ด้วยนะครับ ก็จะเพิ่มในส่วนของความปลอดภัยขณะที่เราเปิดไฟเลี้ยวนะครับผม กุญแจจะเป็นแบบ Smart Smart Keyless นะครับ ก็ตรงนี้หากเรามีกุญแจอยู่ในรัศมีประมาณ แปดสิบ เซนนะครับ เพื่อนๆสามารถที่จะสอดมือเข้าไปด้านในนะครับ ก็จะเป็นการปลดล็อกให้แบบอัตโนมัติ แต่ถ้าต้องการล็อกนะครับ ก็ใช้ปลายนิ้วนะครับ แตะที่ปุ่ม Smart Keyless บางๆตรงนี้นะครับ ที่เราเห็นหน่อยๆโฟกัสให้นะครับ ตรงนี้นะครับ แตะเข้าไป นะครับ ก็จะเป็นการล็อกให้อัตโนมัตินะครับ เวลาเราใส่เกียร์ถอยนะครับ ถอยหลังนะครับ กระจกมองข้างนะครับผมจะปรับองศาต่ำลงให้อัตโนมัติด้วยนะครับ ช่วงล่างนะครับช่วงล่างของ Mazda CX-30 นะครับก็จะใส่ในส่วนของระบบ จี วี ซี Plus มาให้ก็จะเพิ่มในเรื่องของการยึดเกาะถนนความปลอดภัยขณะขับขี่ให้ด้วยนะครับ ด้านหน้านะครับที่ล้อจะเป็นระบบดิสเบรกนะครับทั้งหน้าแล้วก็ด้านหลังนะครับ ในส่วนของด้านในของห้องโดยสารเดี๋ยวหน่อยจะพามาชมในส่วนของด้านในนะครับเดี๋ยวก่อนอื่นมาดูที่แผงข้างประตูนะครับก็จะเป็นบุด้วยหนังนะครับเป็นออกเป็นสีน้ำตาลนะครับทำให้ดูสปอร์ตมากขึ้นแล้วก็จะเห็นในส่วนของตัวปุ่ม ล็อกแล้วก็ปลดล็อกที่ข้างประตูซึ่งขณะที่เราไปเติมน้ำมันนะครับเพียงเพื่อนๆนะครับปลดล็อกที่ปลดล็อกประตูให้นะครับเดี๋ยวเด็กปั๊มน้ำมันก็จะสามารถที่จะเปิดฝาน้ำมันได้นะครับในรุ่นนี้ระบบเครื่องเสียงนะครับไม่ได้ใส่ในเรื่องของระบบเครื่องเสียงโบสมาให้นะครับแต่ว่าเสียงก็ไพเราะเลยทีเดียวนะครับ ในรุ่นนี้หน่อยแถมสครับเพจมาให้นะครับป้องกันรอยขีดข่วนขณะขึ้นลงตัวรถนะครับ ในส่วนตัวตัวเบาะนะครับรุ่นเริ่มต้นนะครับให้เบาะหนังสีดำมาให้แต่ว่าจะแซมด้วย สีน้ำตาลนะครับทำให้ดูสปอร์ตนะครับมากขึ้นนะครับก็จะมีรูรูปุนะครับระบายอากาศนะครับให้ด้วยนะครับ มาพร้อมกับระบบบันทึกหน่วยความจำนะครับหรือว่า Memory Seat ให้สองตำแหน่งนะครับ ในรุ่นนี้นะครับรุ่นเริ่มต้นนะครับพวงมาลัยก็จะเป็นแบบไฟฟ้าช่วยผ่อนแรงนะครับก็สามารถปรับได้สี่ทิศทางนะครับ ขึ้นลงเข้าออกหาตัวนะครับแล้วก็จะมีในส่วนของปุ่มฟังก์ชันต่างๆนะครับเช่นตัวระบบ Cruise Control นะครับ ควบคุมความเร็วคงที่นะครับแล้วก็ปุ่มในส่วนของการควบคุมหาระดับเสียงหรือ ในส่วนของข้อมูลการขับขี่ต่างๆ Information นะครับปุ่มวางสายรับสายโทรศัพท์นะครับซึ่งในรุ่นนี้เราสามารถเชื่อมต่อโทรศัพท์มือถือโดยระบบโดยผ่านระบบบลูทูธก็ได้หรือว่าจะ เชื่อมต่อโดยสาย ยู เอส บี ในในระบบ Apple หรือ Android CarPlay ก็ได้เช่นเดียวกันนะครับผม มี ที่ปัดน้ำฝนอัตโนมัติมาให้นะครับผมมีโหมดอัตโนมัติมาให้แล้วก็จะมีโหมดไฟหน้าเปิดปิดอัตโนมัติให้ด้วยนะครับผม ปุ่ม Push Start นะครับจะอยู่ด้านซ้ายนะครับหลังพวงมาลัยนะครับ ในส่วนของความปลอดภัยอื่นๆนะครับในรุ่นนี้นะครับให้ถุงลมนิรภัยมาเจ็ดตำแหน่งนะครับผมแล้วก็ยังเพิ่มในส่วนของระบบ ป้องกันล้อล็อกนะครับระบบ ช่วยกระจายแรงเบรกนะครับและระบบรักษาเสถียรภาพการทรงตัวนะฮะหรือว่าระบบช่วยควบคุมการเลื่อนถลาย ที ซี เอส มาให้เช่นเดียวกันนะครับ หน้าจอที่เราเห็นอยู่ตอนนี้นะครับ จะเป็นหน้าจอ Center Display ขนาด เจ็ด นิ้วนะครับ อ่าซึ่งสามารถที่จะไปตั้งค่าต่างๆในส่วนของการขับขี่ได้ด้วยนะครับ มาพร้อมกับปุ่มควบคุมอัจฉริยะนะครับ Center Commander นะครับ ตัวดีไซน์ใหม่นะครับ แล้วก็จะมีเบรกมือไฟฟ้านะครับ แล้วก็มีปุ่ม Auto Hold แล้วก็ยังมีในส่วนของโหมดสปอร์ตมาให้นะครับ ระบบเกียร์นะครับ จะยังสามารถที่จะ เล่นได้สองระบบก็คือ Auto กับ Manual นะครับผม ระบบปรับอากาศนะครับ อันนี้หน่อยชอบมากเลยนะครับ เป็นระบบปรับอากาศแบบอัตโนมัตินะครับ แบบว่าแบบแยกซ้ายขวาที่เรียกว่า Dual Zone นะครับ แต่ว่าหน่อยชอบตรงแป้น เขาเรียกว่าปรับอุณหภูมิตรงนี้จะเหมือนกับแป้นของ ของคีย์บอร์ดเปียโนนะครับ ซึ่งอันนี้จะเพิ่มความสะดวกสบายเวลาเราจะมีการเปลี่ยนอุณหภูมิขณะที่เราขับขี่ อันนี้ก็จะช่วยเรื่องของความปลอดภัยได้ด้วยนะครับ นอกจากนี้ยังมีในส่วนของ หน้าจอนะครับ Active Driving Display นะครับ แต่ไม่ได้เป็นแบบ Pop Up นะครับ จะเป็นแบบว่า แสดงผลที่กระจกแบบ Windshield ให้ด้วยนะครับ ที่พักแขนนะครับ ในรุ่นนี้นะครับ เหมือนกับรุ่นอื่นๆเลยก็จะแต่งด้วยหนังสีออกน้ำตาลนะครับ ดูสปอร์ตดูสวยดูหรูนะครับ วิธีการเปิดนะครับ ก็จะมีปุ่มกดด้านล่างนะครับ กดไปแล้วก็เลื่อนไปหนึ่งจังหวะนะครับ แล้วก็ค่อยเปิดขึ้นมานะครับ อันนี้ก็จะเป็น ที่เก็บสัมภาระนะครับ ที่ว่าใต้ที่พักวางแขนนะครับ ซึ่งในรถยนต์คันนี้นะครับ หน่อยรอส่งมอบอยู่นะครับ หน่อยเดินสายกล้องไว้ให้นะครับ อันนี้แถมกล้องบันทึกหน้ารถ เดินสายไว้ให้เรียบร้อย แต่ว่ายังไม่สามารถติดกล้องได้เนื่องจากว่าฟิล์มยังไม่เข้ารูปนะครับ ต้องรอไว้ประมาณสักสองสัปดาห์เป็นอย่างน้อยนะครับ แต่ว่านี่เราจะเก็บเดินสายไว้ให้เรียบร้อย สังเกตว่าเราจะไม่เห็นสายเดินกล้องนะครับ สายกล้องที่วางระยงระยางนะครับ จะเก็บเรียบร้อย แล้วก็เอามา มาต่อด้านหลังนะครับ ด้านหลัง ที่เป็นที่จ่ายไฟสำรองให้นะครับ ก็จะไม่เห็นนะครับ ที่วางแก้วนะครับ ที่วางแก้วเปลี่ยนตำแหน่งนะครับ ไปไว้ตรงด้านหน้าของ เอ่อ คันเกียร์นะครับ ก็จะ เพิ่มในส่วนของความสะดวกสบายเวลาเราวางแก้วน้ำนะครับ หากมองจากภายนอกนะครับ ในคันนี้หน่อยติดฟิล์ม เซรามิกนะครับผมขนาดความเข้มอยู่ที่ หกสิบ รอบคันนะครับ ก็ถ้ามองจากด้านในเอ่อมองจากด้านนอกเข้าไปด้านในเนี่ยนะครับ ก็จะมืดหน่อยนะครับ แต่ว่าในฟิล์มยี่ห้อนี้หากเรามองจากด้านในออกมาด้านนอกจะทำให้สว่างมากขึ้นนะครับ แล้วก็ช่วยกันความร้อนได้ดีด้วยนะครับ กุญแจเป็นแบบ Smart Keyless นะครับผมซึ่งในนี้จะมีด้านในจะมีกุญแจสำรองมาให้นะครับ ถ้าเราอยู่ใกล้ตัวรถนะครับในระยะห่างประมาณ แปดสิบ เซนติเมตรนะครับเราสามารถที่จะ เอ่อ เข้ารถได้โดยที่ไม่ต้องมา กดปลดล็อกที่รีโมทได้นะครับอันนี้หน่อยจะสาธิตให้ดูนะครับ สมมุติว่านี่กุญแจเราอยู่ในกระเป๋านะครับ เราเพียงสอดมือเข้าไปนะครับ อันนี้ก็เป็นการปลดล็อกประตูสังเกตว่า กระจกมองข้างจะเปิดอัตโนมัติให้นะครับแล้วเราก็เข้ามาที่ตัวรถได้เลยนะครับ แต่ถ้ารถล็อกนะครับกระจกนะครับมองข้างจะพับให้แบบอัตโนมัตินะครับอันนี้เรียกว่าสวยงามแล้วก็ทันสมัยเลยทีเดียวนะครับกระจกมองข้างนะครับจะมีไฟเลี้ยวที่เป็นหลอด แอล อี ดี มาให้ด้านข้างนะครับเวลาเรา เปิดไฟเลี้ยวนะครับก็จะทำให้เพิ่มในส่วนของความปลอดภัยในขณะเลี้ยวให้ด้วยนะครับ ในคันนี้นะครับให้สปอยเลอร์ด้านหลังมาด้วยนะครับเป็นสีดำนะครับสีดำ Piano Black นะครับทำให้รถดูสปอร์ตแล้วก็ดูเท่ ดูเท่มากขึ้นนะครับผมก็เสาอากาศในรุ่นนี้นะครับจะเป็นแบบฝังกระจกนะครับไปเรียบร้อยแล้วนะครับจะไม่มีแบบ ครีบฉลามเหมือนกับรุ่นก่อนๆหน้านี้นะครับผม เดี๋ยวเราจะพาไปดูในส่วนของด้านหลังนะครับลืมอย่างหนึ่งนะครับมีคำถามเข้ามาว่าระยะต่ำสุดจากพื้นนะครับก็คือระยะเรียกาวนะครับสำหรับ CX-30 เนี่ยนะครับอยู่ที่ประมาณ หนึ่งร้อยเจ็ดสิบห้า มิลลิเมตรนะก็สูงขึ้นเลยทีเดียวนะนั่นหมายความว่าเราสามารถที่จะลุยน้ำนะในในช่วงหน้าฝนได้แบบสบายเลยนะครับ ระบบดิสเบรกนะครับให้ทั้งในส่วนของ คู่ล้อหน้าและก็ล้อหลังนะครับ ในรุ่นเริ่มต้นนะครับในรุ่นนี้จะไม่มีกล้องแล้วก็เซ็นเซอร์ถอยหลังที่หน่อยเรียนไปแล้วตั้งแต่ช่วงแรกนะครับแล้วก็เวลาเปิดฝาท้ายในรุ่นนี้จะเป็นเปิดด้วยแมนนวลนะครับก็คือยังไม่ได้ใส่ระบบไฟฟ้ามาให้นะครับก็จะเปิดแบบนี้นะครับ ในรุ่นนี้จะมีที่กั้นสัมภาระให้นะครับแล้วก็มีถาดท้ายให้นะครับมีชุดอุปกรณ์ฉุกเฉินมาให้ด้วยนะครับเรียกว่าครบเลยทีเดียวนะครับ รุ่นนี้มีท่อคู่นะครับมาให้นะครับทั้งซ้ายขวาอยู่แล้วนะครับทำให้รถดูสปอร์ตมากขึ้นเลยทีเดียวนะครับ พอเราปลดล็อกนะครับ เราปลดล็อกประตูนะครับ จากด้านในของตัวรถนะครับ เด็กปั๊มสามารถที่จะเปิดฝาถังโดยการกดเข้าไปหนึ่งครั้งนะครับ อันนี้ก็จะสามารถเปิดได้ ในรุ่นนี้นะครับ สามารถเติมน้ำมันที่มีค่าออกเทน เก้าสิบห้า ขึ้นไปได้ ไม่ว่าจะเป็นเบนซิน แก๊สโซฮอล์นะครับ เก้าสิบห้า สามารถในส่วนของเติม อี แปดสิบห้า อี สิบ แล้วก็ อี ยี่สิบ ได้นะครับ ความจุถังน้ำมันในรุ่นนี้อยู่ประมาณ ห้าสิบเอ็ด นะคะ ห้าสิบเอ็ด ลิตรนะครับก็ถ้าราคาน้ำมันณเวลาณเวลานี้ในวันที่ ยี่สิบเจ็ด เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบสาม นะครับ หน่อยเติม เก้าสิบห้า ไปอยู่ประมาณ แปดร้อย นะครับ ก็เรียกว่าเกือบเก็บเต็มถังแล้วนะครับ ในส่วนของการบริการหลังการขายนะครับ ก็จะมีในส่วนของ Active Service นะครับ ซึ่งเวลาเกิดเหตุฉุกเฉินนะครับ อันนี้หน่อยจะติดสติ๊กเกอร์นะครับ เป็น Active Service ไว้ให้นะครับ ซึ่งอันนี้จะบริการ ยี่สิบสี่ ชั่วโมง เช่นเวลายางรั่วน้ำมันหมด หรือเหตุฉุกเฉินอื่นๆ เราสามารถโทรเบอร์ เขาเรียกว่าเบอร์โทร เบอร์ตรง เบอร์ฉุกเฉินได้เลยตามเบอร์นี้นะครับ ก็จะมีเจ้าหน้าที่นะครับ ออกมาให้บริการถึงที่เลยนะครับ